ไฮไฮ
โจนัส
โจนัสครับโจนัส
โจนาโจนาโจนาน้อยสองสองสองนู้นสอง
โจนัสเดี๋ยวครับ
ได้อะ
ว้าวตุ๊กตาหมีภู
มีพูด
บูบ้า
ไอ้ยไม่ใช่หมีภู
ก็ตาย
อ่า อ่ากระต่ายกระต่าย
เดี๋ยวมีผู้หูแม่งยังยาว
มองกล้องอะมองกล้องหนึ
อ่าหมีภูตัว่สีแดง
งสองโอเคค่ะ
ท่าน โจนัสนี่เจ้าของเพลงกลางขวาวหรือเปล่าครับ
ขอได้ไหม
กว้างขาว
อ่า กวางขาวร้องกวางขาวให้ฟังก่อนครับกวางขาวกวางขาวอยู่กลางเขากวางขาวเดินมาขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
กลางเขากลางเขา ไปกลางเขาก็เขาเดินมาอย่าลามาเลยโอ้ย
โอเคครับกวางขาว อ่าโจนัสเปิดเลยครับ เปิด
โจนัสใส่ wristband EXO ด้วย
ใช่ ครับ ตัด ตัดเดียวเดียว
โอ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
แจ็คพอตออกแล้ว
โย โย
แจ็คพอตออกแล้ว
โย
แจ็คพอตออกแล้วค่ะ
กลับไปแมงวันไม่มีแน่นอนครับ
เอาถ่ายรูปมาถ่ายรูปมองกล้องมองกล้องหนึ่งสอง
ใช้นานใช้ทนครับ
โอเคค่ะ
ดูข้างในด้วยมีอะไร
ดูข้างในดูข้างใน
ครับ
ข้างในข้างใน
อันนี้นะกล่องนะข้างในนะของขวัญลูกอม
เออ
เออ อันนี้กล่องครับ ของขวัญอ่าเดียพี่เดียครับ
อย่าจับได้ของเรานะ
เดี๋ยวโห
อย่าบอกได้ของเรา
อ๋อ
พี่เดียได้ออยออยครับออย
เดี๋ยวโหสะอาดแน่นอนสะอาดแน่นอน
ออย
มันคืออะไรอ่ะ
อ่าเฮ้ยกล่องทองครับกล่องทอง
หนึ่งสอง
เราจะไปขัด
ซ้ำ
โอเค
ส้วม
เย้
แกะเลยแกะแกะแกะเลย
แกะเลยแกะเลย แกะเลย
เก็บบัตรนาวเก็บบัตรนาว
ว้าว
ว้าวว้าว
ห่อแอลกอฮอล์ด้วยกล่องแอลกอฮอล์
อยากได้ออยอ่ะ
แอลกอฮอล์
เฮ้ย
ระวัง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 เสือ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 เอาแกะแกะ
เอ้ยไปทางนู้นเดี๋ยวโหแกะทางนู้นแกะทางนู้น
เอาแกะส่องไฟด้วยเราไม่เห็น
อย่าบังเราสิแก
เออไปแกะฝั่งนู้น
อะไร
เย้ตัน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 เอ้ยส้วมสะอาดส้วมสะอาดส้วมบ้านเดียสะอาดแน่นอน
ชั่วชั่ว ใครบอกให้อ้อยเอาแปรงสีฟันมันมา
เออ เออกลับไปใช่เองไป โอ้
อยากให้เพื่อนใช้แปรงแบบตัวเองเออ
เออ
ฟันสวยอ่ะ
ฟันหายไปคาดไหม
เดี๋ยวซูมฟันได้ไหมซูมฟันได้ไหม
ซูมฟันขอซูมฟัน
คาดคาด
ขอซูมฟันหน่อย
ปาล์มปาล์ม
ขอซูมฟัน
ปาล์ม
แปรงฟันสวย
เอ่อขอเชิญเซเลบครับเซเลบเซเลบมา
จะได้มาแบบนี้
มาอย่างสวยงามครับ
เขามาแบบนี้ค่ะ
แชมป์ไปอะไรกุลสตรีสีสีจอครับ
เดอะเฟสเดอะเฟส
ครั้งที่ห้าสิบหกอ่ะ
มารยาทไทย
มารยาท
มารยาทไทยอ๋อโอเคโอเคอ่าเอาแม่มณีศรีสมร
มองกล้องค่ะ มองกล้องหนึ่งสอง
เอาหมอกล้องครับ
อ๋อยิฟันยิฟันยิฟัน
โอเคค่ะโอเค
ยิ้มฟันดิโอ้ยฟันมือหนึ่งงามฟันเนาะ
แกะได้เลยค่ะ แกะได้แล้วค่ะ
อย่าว่าเมียตัวเองแบบนั้นสิ
แกะครับแกะ
แกแกแกป้าหมออายน่ะ
เฮ้ยเงียบ
ปังของของขวัญ
ปา ปาเป็นคนเรียบร้อยน่าจะห่ออะไรที่เรียบร้อยนะครับ เตารีดครับ
โอ๊ย มุกนี้ไม่ผ่าน
เออ
มุกนี้ไม่ผ่านเกือบแล้วเกือบแล้วมึง
เอาละโอเคโอเค เล่นไปแล้วเล่นไปแล้ว
โอ้ยออยมึงก็
มึงอย่าแก่ละเมียดหลายเฮ้ย
ละเมียด
อ๋อโอเค
เดี๋ยวใส่บอกเฟซนะมึง
ระวังเซบล็อกเฟสนะมึง
เออ
แกะแรงหลาย
เออ
บล็อกเธออย่าบล็อกเฟซเรานะ
บล็อกเฟซใครไม่ใครไม่ชอบหน้านี่บล็อกเฟซอย่างเดียวครับ
อ่ะอาสงสารอาร์มอาร์มโดนบล็อกเฟซตั้งแต่มสี่
มอไหนมันแต่มอไหนไม่ใช่มสี่
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเราเราให้กันแล้ว
มสามมสองโดนบล็อกตลอด
ทำไมบล็อกเหรอ
เราให้กันแล้ว
แกผิดทาง
ป้าบอกว่าอาร์มแกล้งเขา
เลย
ตอนแรกเอากล่องปิ่นโตห่อครับ ปิ่นโต
กี่ชั้นกี่ชั้น
สี่ห้าชั้นห้าชั้น
เป็นคนมือแข็งแรง
อืออืออือจกจกจกอย่างเดียว
โอ้โห ดูกระจกดูครับจกดูครับ มันคืออะไรครับ มันคืออะไร
โอ้
คืออะไร
เย้
เดี๋ยวมาดูกัน
เย้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็ดโตเป็ดโต
เมื่อกี้ เมื่อกี้หอมแป้งล้าง
เออ เออ มันเป็นบาปกรรมครับ มันห่อที่ขัดขัดขัดห้องน้ำมา มันก็ได้ที่ขัดห้องน้ำไป เออไม่ใช่น้ำยาขัดห้องน้ำน่า น่าจะเก็บไปใช้เองนะครับ โอ้ยไม่น่าห่อเลย
กูไม่พอ
เออ